ยินดีต้อนรับสู่ MadeMyDay Channel สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราย้ายมา Stickman Party นะคะ เพราะว่าพีบอสพีบอสพีพีบอสเบื่อนะคะ
เบื่อมากๆเลยนะครับ
ก็มีหลายเกมให้เล่นจ้า
นะครับทุกคน
อุ้ยเกมใหม่
เกมมาอีกแล้วโอ้มันลูมันลู
ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าเกมใหม่
เกมอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรตกปลา
What
โอ้เกมตกปลาน่ารักไม่ชอบ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมเขาได้หกแล้วอ่ะ
แนวแบบ ยังไง กดค้างค่ะอะดูรูเบสกดค้างแล้วก็เลือกไปตรงที่ปลาเยอะๆ
ทำไง
ก็จะเก็บปลา
แมงกะพรุนนะครับ อุ้ยโดนแมงกะพรุนใส่
เย้เก็บปลาเก็บปลา
แมงกะพรุนตึกแมงกะพรุนนะครับ
เกมแนวแบบชิลๆชอบนะคะ ห้ามโดน
โอ้อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยชนะ
โอ้ยแม่ชนะแม่สิบ
อุ้ย
ฮะสิบห้าสิบเจ็ด
ห้า
อ๋อของเวฟมันได้สิบเจ็ดหรอ
ไปที่สิบเอ็ด
แล้วคุณแม่ได้เยอะได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ขนาดเล่นไม่เป็นเหรอ
อ๋อกดในตรง อ๋อ มันมาแล้วก็ให้กด
ให้มันตรงจังหวะ
งั้นเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าให้น้องตัด Stickman แล้วเดี๋ยวบอสตัดสองสามสี่ เพราะว่ามันจะได้แบ่งเกมกันน้องเขาได้ตัดต่อน้อยกว่าส่วนบอสได้เยอะกว่า
อย่า
โหเล็บ
อะไร
เบสให้เจ็ด
เนาะเกมใหม่กัน
เบสให้เจ็ดเต็มสิบไปเกมตกปลาเบสให้สิบเบสชอบอันนี้อะไรอ่ะ
เดิน
อันนี้อะไร
อ๋อถ้าเดินแล้วพื้นจะตก
อ๋อทีเอ็น
โอ้ยป้าตกไปแล้ว
คล้ายๆ ที เอ็น ที รันนี่นะ
เอาใหม่นะ
แม่ตกไปแล้ว
อ๋อมันจะ แต่
อ้าว
จะหลุด
อุ้ยรอด
เอ้ยชอบชอบเอ้ย
<laughs>
แม่ตกไปคนแรกเลย
ว่าให้ศูนย์เพราะก๊อปเกมอื่น
อะไรอ่ะ อ๋อเราเป็นผู้ร้ายนี่ตำรวจได้แล้วว่ะ เมื่อกี้ใครหยุดเวลา
ไฟอยู่อ่ะ
เอ้ย
มันน่าต้องมีวิธีเอาไฟออก
อ๋อนี่ไงรู้แล้ว
อ๋อมันมีทางไปอยู่ เฮ้ยฉันจะได้สองอันแล้วนะ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อเก็บกุญแจแล้วก็หนีอ๋อหนึ่งข้อหาเข้าใจยากแล้วก็ไม่มีกฎมา
โอ้ อืม
งั้นแม่ให้หนึ่งด้วย
หนึ่งป้าเท่าไหร่
นี่หนึ่ง นี่อะไรเนี่ย
อ้าว
บอมปิ้งอ๋อบัมบัมบัมคนใส่หนาบัมคนใส่หนา
อ้าว ยากเข้าใจยากมาก
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อ๋อมันมีลูกโป่งแบบกันอยู่ไม่โอ้ยรถโดน damage แล้ว
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ้าว
โอ้ย เหลือสามหัวใจแล้ว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวใจหมดเอ้ยลูกโป่งหมดแล้ว
โอ้ย โอ้ยหมดแล้วเหมือนกันโอ้ยยา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้ยโอ้ย
นี่ นี่นี่
วุ่นวายมากเกมนี้
เอ้ย
ชุดสีเหลืองชุดสีเหลืองชุดสีเหลือง
เอ้ ยโอ้ย
แม่คนแรก
โอ้ย
เอ้ย
อุ้ยเกือบตาย อุ้ยมันเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว
โอ้ย
อ้าวโดน
อีฝอ
ตาย
นี่นี่นี่หลบหลบแล้วแล้วหลบหลบโดนหนามเอง
เอ้ยเออ เกมนี้เว้นให้
หนีอย่างเดียวเลยป้าหนีอย่างเดียว
เว้นให้สามตลก
ป้าหนีอย่างเดียวเลย
เว้นให้สาม
มีความบั๊ม
ให้เท่าไหร่กัน
อะไรอ่ะ เองก็สนุก
ขอบคุณที่รับชมค่ะ เย้